พระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง อำเภอเมืองตรัง ทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดสร้างขึ้น พร้อมกันทั้งห้าวิทยาเขต เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย พระบิดาแห่งการสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์ และทรงเป็นพระประทีปแห่งการอนุรักษ์สัตว์น้ำไทย ออกแบบในพระอิริยาบถประทับบนพระเก้าอี้ขนาดสองเท่าของพระองค์จริง โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักเรียนทุนพระราชทาน มูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน ยี่สิบห้า คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รายงานผลการศึกษา ซึ่งเป็นนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนในจังหวัดพังงา ได้รับทุนพระราชทานการศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งห้าวิทยาเขต ประกอบด้วยวิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วิทยาเขตตรัง วิทยาเขตปัตตานี วิทยาเขตภูเก็ต และวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ในคณะแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติ อุตสาหกรรมเกษตร นิติศาสตร์ วิทยาการจัดการ ศึกษาศาสตร์ และคณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการ